ถอยออกมาแม่จะล้าง มันจะหกลงพื้นเปียกหมดเลย ป้าเบย ถอยออกมาหมามาจะล้าง ล้างแก้วล้างถ้วยล้างชาม อืมได้แนวเหรียญไม่ล่ะ ไอเหียนต่อขาจะคล้องขึ้น ดูนะ ต่อต่อขาตัวเองขึ้น ปั๊บ อืม ปั๊บได้ยินที่แม่พูดไหม พอได้แล้ว อืมอืมอ่ะ มันไม่คลอดหรอกอย่างนั้นน่ะ มันไม่สะอาด แต่มีแนวเล่นมวนเนาะเล็กหน่อยกับน้ำนี่ค่ะ เล็กหน่อยกับน้ำนี่ถือกันตะนายเลย ให้เล่นได้มดมือก็เล่นค่ะน้ำ เป็นมด ทุกเชื้อชาติ <laughs> พอแล้วลูกมาพอถอยแม่มา มา stop หนึ่ง จ้าไหนแม่มาสิ อืมมาเอาการเอางาน อืมปิดน้ำแล้วก็ลงไปไปดูอ้วนสิ ไปไปบอกพี่ภูมิบอกว่าอาบน้ำเสร็จหรือยังไปเร็วๆ ยังไม่จบอีก ไปไปบอกอ้วนเสร็จแล้วไปลูกไป